รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Poppy Channel
เว้ยไม่ใช่นี่มันช่องอาร์มี่แซ่บลืมอย่ามาขโมยช่องแหมจะมายึดช่องซันช่องโอ้ยช่องซันเว้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาหนองบัวลำภู
เอาเป็นภาษาบ้านดี
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาอยู่ ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาหนองบัวลำภู
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ามาเต็มร้านแล้วนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ชานชัยค่ะ
กินอ้วนตาย
เนาะ พูดสิ
ยำลมเสร็จสุก
เผ็ดหน่อย
เผ็ดน้อยบอกปลา
เชิญข้างบนเลยค่ะ
สนำนกายสมาลาไก
ผู้เข้าประกวดหมายเลข4
บ่แม่มไม่เอายาเฉย
จะต้องมันใจกับเขา
อันนี้แซลมอนเผ็ดกลางปลาร้าเนาะ
กลับบ้าน
กลับบ้านนะคะ
พอจำได้ไหม ก็มองเนี้ย
เดี๋ยวก็จะให้ยำแล้วล่ะ
ต้องแยกกันที่ตะเกียบ
เรียบร้อยกลับบ้านค่ะ
กุ้งสดหอยนางรมเผ็ดคักคักปลาแดกค่ะ
กุ้งสดหอยนางรม เผ็ดคักคักปลาแดกเผ็ดคักคัก อะไรคือคักคัก
เผ็ดมากๆไง
เผ็ดมาก
กุ้งสดให้หนุ่มหลวงเผ็ดคักคักไม่ได้ไปอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรนั้นลืมเลย
ๆกุ้งสด
กุ้งสดกุ้งสดให้หนังลมเอ้ยไม่ได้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 
หอยนางรม
เอาไปลงใต้แล้วลงใต้เฉยเลยงงมาก
กุ้งสดหอยนางรมเผ็ดกลาง
เผ็ดมาก
อ้าวปลาร้าได้
ปลาร้าได้ ไป
ไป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 
ไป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 
สวัสดีค่ะลูกค้าเข้ามาจด
สวัสดีค่ะอุ้ยลูกค้าตกใจหมดเลย <laughs> เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่ตรงนี้นะคะ
เนื้อหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำอีกหนึ่ง รสชาติต่าง เป็นไง
อันนั้น กุ้งสดนะคะหอยนางรมเผ็ดมาก
หมึกสายเผ็ดมากปลาร้า
หมึกสายเผ็ดมากปลาร้านะคะ แล้ววันนี้จะให้ป๊อปปี้ควงสากแล้วก็โยนไอ้นี่ครก
อยากตำอะ
อาจจะให้ตำแข่งกันไงว่าใครจะอร่อยกว่ากัน
ตำอะไรอะบอกก่อน
ฮะ
ตำอะไรแม่
ส้มตำปลาร้า
ตำอะไรยาไม่ใช่ งง
มึง
อันนี้หมูสายนะ
หมึกสายเผ็ดหมึกสายปะ
อะไรหมูสาย
หมึกสาย นี่ ออเดอร์เยอะมากทุกคนแล้วลูกค้าตอนนี้กำลังเต็มร้าน
แต่ถ้าเป็น
ให้นั่งทานกันไปก่อน
ไข่ขาวไม่ต้องปอก แต่นั้นปอก
อย่าลืมนะคะเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งให้กับเฟซมาตลาดสดด้วยค่ะ ก็คือจะไลฟ์สดทุกที่เลยใช่ไหม ถ้าอยากดูแบบอยากดูแบบว่าเรียวเลยสดเลยก็เข้าไปดูที่เฟซมาแต่ถ้าอยากจะดูคลิปก็เข้าไปที่กินให้วันตายเหมือนเดิมแล้วก็
เผ็ดไหม
ส่วนที่โจทำ ลุ
อันนี้ไอ้หมูยอใช่ไหม
งอ้วนขึ้นเยอะมากดูดิทุกคน
อันนี้หมูยอใช่ไหมป๊อป
ค่ะหมูยอค่ะ
มาฟังเขาเถียงกันดีกว่าเอาอะไร เดี๋ยวให้ลูกค้าออเดอร์ก่อนนะคะทุกคน
ใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งของหัวใจอยากให้คุณเชื่อใจสักครั้งผมจะไม่ทำให้เสียใจใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งของหัวใจอยากให้คุณเชื่อใจสักครั้งผมจะไม่ทำให้เสียใจ Baby ใจเย็นๆที่รักได้โปรดคุณอย่าเพิ่งงอน I love that all you คุณเอาไปเลยแค่ this on ฉันไม่ได้เป็นทุกครั้งที่ใจเจ้าชู้แค่บางตอนใจเย็นๆก่อนนะที่รักเดี๋ยวรีบไปง้อแล้วคุณงอนมันอาจจะมีบางครั้งที่ผมชอบทำตัวเหลวไหลแต่อยากจะบอกจริงๆนะครับรักคุณคนเดียวคุณรู้ไหมสาวๆสวยๆพวกนั้นตัวผมก็ทำได้แค่มองแต่คนที่ผมอยู่ด้วยทุกวันคือคุณเท่านั้น all night long I want you to know that I love you so much ทั้งหมดในใจของผมมันมีแค่คุณนะที่รัก ผมอยากมีคุณตลอดไม่ใช่มาหลอกแค่พักพิงและทุกๆคำที่ตัวผมบอกผมไม่ได้หลอกผมรักใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งของหัวใจอยากให้คุณเชื่อใจสักครั้งผมจะไม่ทำให้เสียใจใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งของหัวใจอยากให้คุณเชื่อใจสักครั้งผมจะไม่ทำให้เสียใจ Baby จะไม่ทำให้เสียใจ Baby จะไม่ให้เธอไป Baby ฉันจะทำทุกทาง Yeah เพื่อให้เธอ อยู่กับฉัน เอ๊ะมันเป็นเพราะว่าหัวใจฉันมันรักเธอ ยังมีเธออยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆโปรดเธอช่วยอยู่กับฉันตรงนี้ไปนานๆความรักของสองเรามันต้องมั่นคงเพราะเธอคือสิ่งที่ดีที่